Oh, oh, Omito for the beat.
สวัสดีครับน้องไบร์ทจากนิสสันชอเอราวัณนะครับแล้วก็พี่ยุ้ยนิสสันชอเอราวัณนะครับวันนี้นะครับน้องไบร์ทมีกิจกรรมดีๆมานำเสนอนะครับก็คือนิสสัน Test Drive Day ของเรานะครับ
กิจกรรมดีๆนี้นะคะ เริ่มวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะสำหรับลูกค้าที่มา test drive หรือทดลองขับนะคะ รับไปเลยค่ะ คูปองบัตรกำนัลจากโลตัสนะคะ มูลค่า สองร้อย บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่จองในงานนะครับน้องไบร์ทมีของแถมนะครับเป็นร่มของนิสสันชอเอราวัณของเรานะครับแบบนี้นะครับนี่สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถของเรานะครับสามารถมาจองในงานได้เลยนะครับตอนนี้น้องไบร์ทต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ว้าว สวัสดีค่ะ